หวัดดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำสุกี้แห้งกินกันนะคะ พอดีวันนี้ปูไม่อยากกินข้าวนะคะก็เลยนึกในใจก็คืออยากจะ ผัด สุกี้ยากี้แห้งกินนะคะพอดีปูมีน้ำซอสนะคะเนี่ยนะคะ ของพันท้ายนรสิงห์นะคะเขาไม่ได้อันนั้นหรอกค่ะเนี่ยค่ะซอสของพันท้ายนรสิงห์แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูตรงหน้านะคะแบบนี้ค่ะ ปูซื้อติดบ้านไว้นะคะเวลาปูอยากจะทำ สุกี้ยากี้ปูก็เอาซอสนี้นะคะมาผัด สุกี้แห้งกินนะคะ ของปูก็จะมีนี่นะคะ มีเห็ดแล้วก็มีใบตั้งโอมีแครอทนะคะแล้วก็มีผักชี มีแฮมนะคะ แล้วก็ใบผักกาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะคะซอสแล้วก็ เต้าเจี้ยว แล้วนี่ก็คือกระเทียมสับนะคะแล้วนี่ไข่เป็ดกับไข่ไก่ของปูนะคะแล้วก็อันนั้นก็คือเห็ด ที่ปูเหลือครั้งก่อนนะคะ ปูก็เอา ผักแล้วก็อุปกรณ์ที่ปูมีอยู่ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าปูเอามาดัดแปลง ทำสุกี้รอบนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะเอาให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะปูแช่น้ำอยู่ แล้วนี่ก็คือวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะวุ้นเส้นที่ปูแช่น้ำแล้วก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆมาทำการผัด สุกี้ยากี้แห้งนะคะอุปกรณ์ของปูแล้วก็ผักแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ต่างๆเห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเหมือนที่ปูเคยใช้ในการผัดข้าวผัดนะคะเพื่อนๆแต่รอบนี้ก็คือว่าปูจะดัดแปลงเอามาผัด สุกี้ยากี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามนะคะ เห็นไหมคะของในตู้เย็นบางทีอ่ะก็คือว่าเราก็สามารถนำมาประยุกต์ทำอาหารได้หลายชนิดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆมา ตั้งกระทะแล้วก็เจียวกระเทียมกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะปูเอากระทะมาตั้งไฟนะคะแล้วก็เปิดไฟ แล้วเดี๋ยวปูก็จะเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะคะเพื่อที่จะทำการเจียวกระเทียมนะคะ นี่ก็คือกระเทียมสับของปูนะคะปูจะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวปูก็จะใส่แฮมลงไปนะคะนี่นะคะเพื่อนๆปูจะใส่แฮมลงไปนะคะ ใส่แฮมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไป มีผักชีติดไปด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆพอปูใส่แฮมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูอ่ะก็เอาเห็ดใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปูไม่ได้ลวกเห็ดนะคะเพื่อนๆถ้าเราลวกเห็ดเราเอาเห็ดใส่ที่หลังนะคะแต่อันนี้ก็คือว่าปูทำง่ายๆนะคะคือไม่ได้ลวกก็คือเอาปูมาใส่ตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอเห็ดให้เขา สุกกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆใส่ไปค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ พอเห็ดเราเห็นว่าเห็ดเริ่มจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือปูใส่ไข่เป็ด2ไข่ไก่2นะคะเพื่อนๆนี่นะคะปูก็จะแหวกที่นะคะแล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยๆคนเขานะคะเพื่อนๆให้เขาเป็นแผ่นหน่อยนะคะ ค่อยๆตะล่อมเขานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไข่เขาก็จะดูดน้ำลงไปได้เยอะเลยนะคะ พอเราเห็นว่าไข่มันเริ่มจะสุกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาซอสนะคะมาใส่ตอนแรกปูก็คือใส่เต้าเจี้ยวลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงกดเต้าเจี้ยวก่อน เดี๋ยวปูจะหรี่ไฟลงมาตรงกลางนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูกำลังจะปรุงเครื่องปูก็เลยหรี่ไฟลงมาหน่อยนึงนะคะ ปูใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ จากนั้นปูก็ใส่นี่นะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มของสุกี้นะคะใส่ลงไปค่ะ เราจะปรุงเครื่องรอบแรกก่อนนะคะ ตอนที่เรายังไม่ใส่เส้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ปูเหยาะน้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆน้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสนะคะเพื่อนๆผงชูรสค่ะ คลุกเคล้านะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาคลุกเคล้านะคะ เพื่อนๆคะขั้นตอนนี้นะคะ ปูเร่งไฟขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วปูก็เอา ลองชิมดูนะคะช้อนมาชิมรสชาตินะคะปูคิดว่ามันน่าจะถูกใจปูแล้วปูก็เลยเอาเส้นใส่ไปนะคะ นี่นะคะเส้นวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆปูก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ปูใส่วุ้นเส้นลงไป เดี๋ยวปูคนวุ้นเส้นซะก่อนนะคะเพื่อนๆ จากนั้น พอปูใส่วุ้นเส้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปูก็จะทำการเอาผัก อันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยนะคะผักอันนี้ค่ะผักกาดนะคะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้านะคะ ปูไม่ได้ใส่ผักกาดลงไปตอน ก่อน วุ้นเส้นนะคะปูจะใส่ผักกาดที่หลังวุ้นเส้นนะคะเพราะว่าผักกาดเนี่ย เวลามันสุกแล้วมันเดี๋ยวมันจะเละถ้ามันสุกมากเดี๋ยวมันจะเละนะคะเราก็ค่อยๆใส่เข้าไปตอนที่เราเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็คลุกเคล้านะคะให้มันเข้ากันนะคะเดี๋ยวปูจะค่อยๆเติมผักลงไปนะคะเพราะกระทะปูมันน้อยไป ใส่ผักมากอร่อยนะคะเพื่อนๆ ผักอันนี้มันสุกง่ายไม่ต้องกลัวนะคะขยันคนมันหน่อยนึง ขยันกลับมันหน่อยนึงนะคะทัพพี ใส่มากอร่อยค่ะเพื่อนๆกระทะปูมันก็ดิ้นจัง กลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ ปูชอบกินผักค่ะปูจะค่อยๆใส่ผักลงไปนะคะ สุกี้แห้งนะคะถ้าใส่ผักเยอะ เวลาเรากินนะคะมันจะอร่อยค่ะมันจะออกหวานนะคะผักอันเนี้ย เดี๋ยวขอเวลาปลูกเขาผักกับวุ้นเส้น ให้ผักมันยุบตัวลงแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่นะคะเพื่อนๆผักเริ่มยุบตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวปูก็จะใส่แครอทลงไปนะคะเพื่อนๆจะค่อยใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวปูก็จะพอแล้วนะคะเดี๋ยวปูจะปิด เตาแล้วนะคะ ให้มันระอุกว่านี้นิดนึง ใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆนี่นะคะปูใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วปูก็จะทำการปิดเตาแล้วนะคะเพื่อนๆ ปูปิดเตาแล้วแล้วทีนี้ปูก็จะเอา ทัพพี2อันนะคะช่วยกันค่ะแล้วก็คลุก เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสุกี้ยากี้แห้งปูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ปูทำเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวปูจะใส่ทัปเปอร์แวร์ให้เคนไปกินเพราะว่าเคนเขาจะไปตกปลานะคะเดี๋ยวปูจะใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้ให้เคนเขานะคะไปกินเพราะเขาจะไปตกปลาประมาณ 3-4 วันนะคะ ปูก็ทำให้เคนเขาเวลาเขา ไปกินนะคะเขาก็จะได้อุ่นเอาแล้วก็กินได้นะคะสุกี้ยากี้แห้ง เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะหน้าตาสุกี้ยากี้แห้งปู โรยผักชีลงไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆให้มันหอมนะคะ โรยผักชีลงไป ใส่ใบตั้งโกลงไปอีกหน่อยนึง ใส่ผักเยอะๆค่ะเพื่อนๆ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเวลาเราต้องการเพิ่มรสชาตินะคะทีหลังนะคะแล้วก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ยากี้นะคะใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยน้อยๆนะคะแล้วเราก็ตักราดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าใครเขาชอบรสชาติเข้มข้นกว่านี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสุกี้ยากิแห้งปู เรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มกระทะเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆค่ะ ใครอยู่บ้านแล้วก็มีของอะไรก็จับใส่ไปนะคะแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มสุกี้ยากิแห้งมานะคะแล้วก็ปรุงเอาค่ะมีไข่ไก่ อยู่ในบ้านนะคะของอยู่ในบ้านทั้งนั้นนะคะนี่นะคะเพื่อนๆหน้าตาสุกี้ยากิแห้งปูนะคะ สีสันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะขอจัดจานแล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ให้เคนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปูตักใส่จานแล้วก็ทัพเปอร์แวร์นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆสุกี้ยากิแห้งปูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือปูจะ ทานนะคะเพื่อนๆจานนี้ปูจะทานนะคะโดยปูเอาพริกไทยป่นโรยลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่า ปูชอบรสชาติของพริกไทยป่นนะคะแล้วก็ปูก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยเล็กนะคะ เอาไว้ปรุงเพิ่มนะคะเพื่อนๆถ้าเกิด ใครนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วไม่ต้องการรสชาติจัดนะคะก็คือว่าไม่ต้องใช้น้ำจิ้มสุกี้ยากินะคะแต่ว่าปูทำเผื่อเคนแล้วก็พี่ชายเคนนะคะปูก็เลยต้องลดหลั่นปริมาณความเผ็ดลงนิดนึงนะคะเพราะว่าคนอเมริกันเขาไม่กินรสชาติจัดเหมือนเรานะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆปูใส่ทัพเปอร์แวร์ อย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเอาให้เคน เอาไปกินในการตกปลานะคะแล้วก็เขาก็จะได้ไปแบ่งกับพี่ชายเขาแล้วก็เพื่อนพี่ชายเขานะคะเพราะว่าปูทำรสชาติไม่จัดมากเกินไป เขาจะได้ทานกันได้นะคะ ถ้าเราอยากได้รสชาติจัดนะคะเราก็เพิ่มซอสเอานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้ปูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของปูก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องปูด้วยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ